ขอรับ
หยุด
ข้าเตรียมของขวัญมาให้ท่านประหลาดใจ
โอ้ เราได้ใจตรงกันจริงๆคู่แท้ชัดๆบังเอิญมากข้าก็เตรียมของขวัญไว้ให้เจ้าประหลาดใจเจ้าพูดก่อน
อ๋อท่าน
อ๋อ เออ <laughs> ดีเลย เสนอ ขอบใจนะ เจ้าช่างมีน้ำใจจริงๆ
ไม่เป็นไร ไม่เลวเลยคันนี้เบากว่าอันเก่าของท่านตั้งเยอะเลยล่ะ
เออ เออเออ
ข้ารู้นะ ช่วงก่อนหน้านี้ท่านฝึกเดินอยู่ตลอดเวลา แต่ก็อย่าได้รีบร้อนจนเกินไปเดี๋ยวร่างกายจะบาดเจ็บอีก ก่อนหน้านี้ข้าได้เปิดอ่านหนังสือเก่าเห็นว่ามีแม่ทัพราชวงศ์ก่อนอยู่ท่านหนึ่งเกิดมาก็เดินไม่ได้แต่กลับอ่านยุทธวิธีการศึกจนแตกฉาน ชนะศึกมากมายดังนั้นแล้วรอให้ท่านดีขึ้นอีกหน่อย ข้าจะมาอ่านหนังสือการศึกกับท่านดีไหม
ดี แต่ว่าเซนเอ๋อ ถ้าหาก ข้าหมายถึงข้านะ ถ้าขาของข้าไม่หายจริงๆเช่นนั้นเจ้าจะทำยังไง
ข้าไม่อนุญาตให้ท่านพูดเช่นนี้ ท่านรู้อยู่แล้วว่าข้าไม่สนใจเลย ข้าสนใจ คือท่านจะท้อแท้หรือเปล่า
มีเจ้าอยู่ข้างกาย ข้าก็พอใจที่สุดแล้วจะท้อแท้ได้ยังไง เซนเอ๋อ ที่จริงข้า เฮ้ย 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 รถเข็นได้หยุดยังไงอะฮะ
ด้านขวาด้านขวา
ฮะ
右手沾染
上，都进入初见，怎能舍得你完全？乐天下姻缘，借惊鸿一面，这世间何来纷飞燕？月老手中线，到底如何牵？说得情又何来珍贵可言？是你的眼闪烁的脸，指引我靠近你身边。当我看你的眼，是炙热成真，哪怕像是无言。任凭沧海桑田，许下的愿未曾改变。不恋不留念，叹往事如烟，苦等谁给的成全。想要赠予你所有的思念，余生只愿与你相牵。
เจ้าเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร แต่ว่าท่าน
ที่จริง เรื่องที่ข้าจะบอกให้เจ้าประหลาดใจเนี่ย ก็คือขาของข้าสามารถเดินได้แล้ว เพียงแต่ว่า เจ้านำรถเข็นมามอบให้ข้า ข้าไม่อยากให้เจ้าผิดหวังก็เลย
ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ
เอานี่เสนอ เสนอ เสนอ ขาข้าหายดีแล้วเจ้าไม่ดีใจหรือยังไงอ่ะ
ยังจะหลอกข้าอีก
เอานี่ไม่ได้จะหลอกนะคือโอ้ยโถ่
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱情。